ดังนั้นการที่เราจะเกิดในภพใดๆเนี่ยมันเกิดจากกรรมทั้งสิ้นนะ มันเกิดจากกรรม เรามาเป็นมนุษย์อย่างเนี้ยเป็นเพราะเราเคยทำกุศลกรรมมาบทสิบมาเป็นอย่างดี ไม่งั้นไม่ได้มาเกิดมาเป็นภพมนุษย์นี้แน่นอน และถ้าเราเป็นมนุษย์ที่มีส่วนดี คือพอมีฐานะหาอาหารข้าว น้ำท่ายวดยานอะไร โดยไม่ยากไม่ลำบากเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์เนี่ย นั่นคือเราได้ทำ ทานและรักษาศีลมาพอประมาณ ให้ทานพอประมาณ รักษาศีลพอประมาณ พระองค์บอกว่าเธอจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ ต้องทำสองอย่างคู่กันนะ แต่ถ้าให้ทานอย่างเดียวไม่ได้รักษาศีล อันนี้จะไปเกิดเป็นเดรัจฉาน แต่ผลของทานก็ส่ง พระองค์บอกว่าจะได้ทรัพย์ของเดรัจฉาน เดรัจฉานที่พระองค์ตรัสไว้ที่ทรัพย์เครื่องตุ้นใจของเดรัจฉานก็จะมีช้าง ม้า โค สุนัข สี่พวกนี้ การให้ทานจึงมีประโยชน์ส่งผล ส่งผลต่อเทวดา ส่งผลต่อมนุษย์ ส่งผลต่อเดรัจฉาน ส่งผลต่อมนุษย์ที่เป็นบรรพชิตด้วย ที่ตอบไว้กับสุมาณา สุมาณาเขาถาม ผู้ให้กับผู้ไม่ให้ มีผลต่างกันไหม พระเจ้าบอกมีผลต่างกัน ต่างกันทั้งเทวโลกและมนุษย์ เดรัจฉานนี้ก็ต่าง